ครับดีครับมาเจอกันนะครับคลิปนี้ก็ จากที่จะให้เราทดลองนะครับการ ประยุกต์การส่งใบงานนะครับหรือว่าไฟล์งานผ่าน Web App นะครับเพื่อจะได้จัดเก็บแล้วก็ เรียกดูใช้งานได้ง่ายนะครับไม่หายนะครับ ก็เราประยุกต์มาจากของในอัลบั้ม LINE นะครับเราสามารถที่จะดูวันเวลาที่เราส่งได้ดูชื่อได้นะครับดูชั้นห้องเลขที่ได้นะครับ แล้วก็คลิกลิงก์นะครับดูภาพนะครับก็สามารถที่จะดูภาพตรงนี้ได้ นะครับก็มีวิธีการยังไงนะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูกัน นะครับ ก็เข้ามาที่แอป LINE ของ พวกเรา นะครับ นะครับเข้าห้องไหนนะครับก็เดี๋ยวลองสมมุติสักห้องหนึ่ง นะครับ ถามว่าของป .5 นะครับหรือของป .6 ก็ใช้วิธีการเดียวกันนะครับก็คือส่งผ่าน Web App เหมือนกันนะครับแต่ก็จะเป็นของป .5 หรือของป .6 ป .4 ก็จะแยกกันนะครับ ก็มาที่ Web App ส่งงานนะครับ จากนั้นเราคลิกที่ ลิงก์ที่ครูแปะไว้ให้นะครับเพราะว่ามันจะระบุได้ว่าเราส่งวันที่เท่าไหร่นะครับ ก็แตะลิงก์เข้าไป นะครับตรงนี้เราต้องเตรียมภาพที่ มีครูแนะนำคลิปไปว่าการถ่ายยังไงให้มองเห็นชัดนะครับพยายามวางเลนส์กล้องให้ตรงกับภาพนะครับก็จะได้อ่านง่ายปริ้นออกมาแล้วงานสวยงาม นะครับ เข้ามาก็ป้อนชื่อนะครับ ป้อนชื่อนะครับนามสกุลเข้าไป นะครับก็อาจจะใส่ว่าป .5 นะครับถ้าเราเคยกรอกข้อมูลไว้แล้วเนี่ยมันก็จะจำข้อมูลให้เรา นะครับอาจจะใส่เลขที่15ตรงนี้ไม่ต้องใส่คำว่าเลขที่นะครับ พวกเราใส่เลขเข้าไปได้เลยนะครับป้อนตัวเลขได้เลย นะครับ จากนั้นครับเลือกห้องเรียนนะครับ ก็จะเลือกสาธิตเป็นห้อง5/6แล้วกันนะครับ จากนั้นครับเลื่อนลงมาระบุเรื่องชื่องานนะครับที่เราจะส่ง ฉะนั้นแต่ละรอบนะครับในการกำหนดส่งงานเราก็จะมีภาระงานว่าให้ทำงานอะไรใบงานอะไรบ้างนะครับก็จะให้ใส่ชื่อนั้นลงไป นะครับ ก็ใส่ชื่อเข้าไปนะครับ รู้จักข้อมูล นะครับหรือว่าอาจจะเขียนว่าผังความคิด รู้จักข้อมูลก็ได้ตรงนี้นะครับ นะครับ เราก็ใส่ชื่อเข้าไปนะครับจากนั้นครับ อัปโหลดไฟล์ก็คือเราต้องเตรียมไฟล์ภาพที่เราจะส่งนะครับเก็บไว้บนอัลบั้มมือถือก่อนนะครับจริงๆถามว่าส่งผ่านคอมผ่านมือถือก็เหมือนกันนะครับใช้ช่องทางเดียวกัน นะครับแต่ว่าอันนี้สาธิตบนอุปกรณ์มือถือนะครับเพราะว่าเราสะดวกกันอยู่แล้ว นะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะคลิกในลิงก์ที่ครูเขียนปุ่มสีน้ำเงินอยู่ด้านล่างนะครับที่คู่กับ YouTube สีแดง นะครับว่าดูผลงานนะครับตรงนี้เราสามารถที่จะดูผลงานของคนอื่นก็ได้ครับดูห้องไหนก็ได้นะครับ แต่ไม่สามารถลบผลงานของเพื่อนได้นั่นนะครับก็คือการ ข้อผิดพลาดในการลบนะครับเราสามารถที่จะกันตรงนั้นได้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็เลือกไฟล์นะครับคลิกปุ่มเข้าไป นะครับก็จะเข้ามาที่อัลบั้มภาพของเราถ้าสมมุติว่าไม่เจออัลบั้มรูปนะครับ ให้พวกเราสังเกตที่มุมซ้ายที่ล่างขีดของ ตัวสัญญาณอินเทอร์เน็ตตรงนี้นะครับ ขีด3ขีดนะครับมันก็จะมีเมนูให้เราเลือกว่า คุณจะเลือกอัปโหลดจากไฟล์ห้องไหน นะครับ อยู่ในไฟล์รูปภาพโฟลเดอร์ไหน นะครับก็คลิกเข้าไป นะครับจากนั้นเราก็สามารถที่จะเลือกอัลบั้มที่เราจะใช้ได้ทีนี้ภาพที่ให้เราดูคลิปกันก่อนหน้านี้ก็คือการถ่าย นะครับถามว่าถ้าเราส่งแบบเฉียงมาก็คือส่งได้ แต่ว่าเวลาเราจะมาปริ้นส่งปริ้นอ่านเนี่ยมัน มุมมององศามันเพี้ยนไป นะครับก็เลยให้ใช้แบบ ตรง ก็เลือกนะครับเลือกภาพก็กำลังจะ อัปโหลดไฟล์ภาพนั้นขึ้นมานะครับมันบอกว่าไฟล์พร้อมส่ง กดส่งงานได้เลย นะครับก็จะมีที่ปุ่มส่งงานไว้ด้านล่างนะครับสีเขียวตรงนี้ เราก็กดส่งงานนะครับก็จะมีปุ่มแถบสถานะขึ้นมา3ปุ่ม เขาก็บอกว่าส่งงานให้ครูเรียบร้อยฉะนั้นเมื่อปุ่มนี้ขึ้นมาแสดงว่าเราส่งงานเรียบร้อยแล้ว นะครับเราก็สามารถที่จะปิดแอปตรงนี้ได้ทีนี้ ถามว่างานที่เราส่งเราดูอย่างไร ก็ที่ข้อความว่าดูผลงานนะครับเราก็สามารถที่จะติ๊ก ลิงก์เข้าไปนะครับจากนั้นก็เลือกห้องที่ตัวเองส่งเข้ามานะครับว่าอยู่ห้องไหน นะครับงานก็จะอยู่ในนี้หมดแล้วนะครับจากนั้นเราสามารถที่จะคลิกลิงก์ภาพของเราเนี่ยดูได้นะครับลิงก์จะอยู่ในนี้ นะครับ ส่วนคนที่ส่งมานะครับ ถ้ากรณีที่ส่งมาเนี่ย ซ้ำ2รอบ3รอบอันนี้ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวครูจะลบให้เหลือแค่รอบเดียวนะครับลบให้เหลือแค่ครั้งเดียวนะครับของใครที่ชื่อซ้ำอยู่ นะครับไม่ต้องตกใจนะครับถือว่าเราได้ทดลองใช้งานนะครับเพราะว่าต่อไปเนี่ยอาจจะมีการใช้แอปมากขึ้นนะครับ ก็ไม่ต้องกังวล นะครับฉะนั้นห้องไหนที่ยังไม่ส่งก็ลองทยอยเข้ามานะครับห้องนี้ชื่นชมว่าไม่มีใครส่งซ้ำนะครับส่งมาแค่ครั้งเดียว นะครับส่ง คนละรอบนะครับไม่ต้องซ้ำมานะครับก็เมื่อส่งเสร็จก็ปิดได้เลยนะครับแล้วก็ไปใช้งานไปเล่นงานปกตินะครับก็ลองดูนะครับสำหรับการ ประยุกต์นะครับการส่งแอปด้วย ส่งงานด้วยแอป Web App ที่สร้างขึ้นมานะครับก็สามารถเข้าถึงได้นะครับแล้วถ้าเราจะ ส่งไปแล้วเนี่ยเราจะเข้าไปดูเข้าดูยังไง ก็ เหมือนเดิมนะครับเราก็เข้าไปที่ลิงก์เหมือนเดิม นะครับ แต่ตอนนี้เราไม่ส่ง เราจะไปดูงาน เราก็เลื่อนลงมาล่างสุดก็เข้าดูได้ นะครับ ตรงนี้เราก็สามารถเลือกห้องเลือก ที่ตัวเองสังกัดอยู่ก็เข้าไปดูได้ นะครับแล้วก็สามารถที่จะเปิดภาพดูได้ตรงนี้ นะครับ นะครับ ก็นั่นคือการ อัปโหลดหรือส่งผ่าน Web App นะครับ ก็ลองดูนะครับ ก็ เรียนรู้กันไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะเข้าสู่สถานการณ์ปกตินะครับ สวัสดีครับ